เมื่อวานนี้นะครับผมพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวกันแต่ว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิง adventure นะครับผจญภัยสนุกสนานเลย และวันนี้ก็จะพาไปท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าจะเป็นการเที่ยววัฒนธรรมนะฮะผมจะพาไปดูวิถีชีวิตของชุมชนชาวเกาะปันหยีกันนะฮะซึ่งเขาว่ากันว่าที่เนี่ยมีสนามฟุตบอลกลางน้ำนะฮะและไปถึงนู่นแล้ว ผมก็จะลงลงไปเตะฟุตบอลกันที่สนามฟุตบอลกลางทะเลนะครับจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะอย่ารอช้าเลยตามผมมาเลยฮะไป เอาละครับตอนนี้ผมถึงเกาะปันหยีเรียบร้อยแล้วนะครับเดินทางมาประมาณสิบห้านาทีก็ถึงแล้วนั่งเรือแบบมาสบายๆเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมนัดกับพี่ๆที่เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่าฮะตามมาเลยครับ พี่อาทิตย์ใช่ไหมฮะโอ้สวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับครับ สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โหวันนี้รบกวนหน่อยนะพี่
ครับ
อยากจะเที่ยวที่เกาะปันหยีเรามีที่เที่ยวอะไรยังไงบ้างฝากพี่อาทิตย์ช่วยพาเป็นไกด์เลยได้ไหมฮะ
ครับได้ครับ
โอ้ดีเลยอ่ะเพื่อนๆตามมาเลยดีกว่าครับพี่เชิญครับ
ครับ
มาที่เกาะปันหยีนะครับสัญลักษณ์อีกหนึ่งสัญลักษณ์ก็คือไข่มุกนั่นเองนะครับแล้วก็พี่ประธานโอท็อปเขาก็สอนให้ผมร้อยไข่มุกเป็นต่างหูด้วยบอกได้เลยนะว่าผู้ชายก็ทำได้แล้วชิ้นนี้มีเพียงชิ้นเดียวในโลกที่ผมทำเองครับ มาถึงที่นี่ครับนี่คือของฝากชั้นเยี่ยมของที่เกาะปันหยีเลยคือน้ำพริกกุ้งเสียบนะฮะกินกับข้าวร้อนๆเนี่ยอร่อยมากแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปด้วยใช่ไหมฮะสินค้าโอท็อปนวัดวิถีครับ ถึงเจียวจ้าวเราถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะต้องขอตัวไปเรียนหนังสือแล้ว เอาละครับเพื่อนๆครับที่บอกเอาไว้ว่าไฮไลท์ที่เกาะปันหยีแห่งนี้นะครับนั่นคือสนามฟุตบอลกลางน้ำนะฮะมาแล้ววันนี้ได้เห็นของจริงเลยและที่ดีกว่าการเห็นของจริงคือได้ลงไปเตะกับพี่ๆเขาเลยนะฮะเดี๋ยวตามมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์ผมดีกว่าเตะบอลแห่งนี้เลยนะฮะนี่คือสนามอันดับต้นๆที่ดีที่สุดของโลกครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ หมดเวลาความสนุกแล้วนะครับ นี่คือเที่ยววัฒนธรรมนั่นเองที่เกาะปันหยีนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลย เดี๋ยวเราเซลฟี่กันก่อนนะฮะ นี่ เอาแล้วนะครับหนึ่งสองสาม และตอนนี้ครับผมพาเพื่อนๆมาท่องเที่ยววัฒนธรรมอีกหนึ่งที่นั่นคือบ้านบางพัดนั่นเองนะครับและก็เราจะไปชมวิถีชีวิตชุมชนที่นี่ด้วยไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่ก็คือการทานอาหารทะเลสดๆครับถ้ามาถึงที่นี่แล้วไม่ได้ทานอาหารทะเลสดๆถือว่าคุณมาไม่ถึงบ้านบางพัดครับ อาหารทะเลเนี่ยที่นี่สดมาก ราคาถูกมากมาได้เลยไม่ผิดหวังและที่สำคัญคนที่นี่น่ารักมากๆเลย วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หลาดลองแลที่บ้านบางนุนั่นเองนะครับผมพามาเที่ยววัฒนธรรมดูวิถีชุมชนนะครับมาลองแลต้องลองทำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือขนมอะไรครับแม่
ช่อม่วงชาววังค่ะ
ช่อม่วงชาววังใช่ไหมฮะ มาลองแลนอกจากลองทำแล้วต้องลองชิมครับนี่
ต้องชิมค่ะ ค่ะ
อืม มีหมดทุกอย่างขนมช่อม่วงครับยกนิ้วให้เลย สวัสดีครับผู้ใหญ่อีทใช่ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นเขาบอกว่าตรงนี้มีสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปนวัตวิถีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะไตปลาแห้งสูตรเผ็ดจัดเลยแต่รสชาติเนี่ยอร่อยจังหู้บอกเลย สุดยอดเลยทีเดียวฮะตอนนี้เราถึงบ้านผู้ใหญ่แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาดูน้ำสมุนไพรกันดีกว่าว่าเขาทำยังไงแล้วก็ใช้อะไรที่เป็นสมุนไพรบ้างตามมาฮะ อีกหนึ่งการท่องเที่ยวนะครับนี่คือการเที่ยววัฒนธรรมนั่นเองครับผมยืนอยู่ที่พานเหล็กบุญสูงนั่นเองนะครับที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในแลนด์มาร์คของตะโกลาครับหรือว่าตะกั่วป่านั่นเองนะฮะแต่ว่าประวัติความเป็นมาที่นี่เป็นอย่างไรผมนัดกับพี่เบนเอาไว้เดี๋ยวเราไปหาพี่เบนพร้อมกันดีกว่าครับ พี่เบนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับพี่เบนครับโอ้โหเจอพี่เบนแล้วครับเดี๋ยวเราขอความรู้กันหน่อยดีกว่าตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสะพานคลาสสิกมากของตะโกลากี่ปีอะพี่
สวัสดีค่ะ ค่ะใช่มีอายุถึงสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยแปด
สองพันห้าร้อยแปดกี่ปีแล้วอะตอนนี้โอ้ห้าสิบหกสิบปีแล้วนะ
ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ปีนะคะแต่จริงๆสะพานน่ะ
ครับ
มันมีการก่อสร้างมาตั้งนานแล้วเป็นสะพานไม้เพื่อใช้สัญจรระหว่างแม่น้ำตะกั่วป่าไปที่โคกขนุน
ครับ ฮะ อ๋อ
ข้างหน้าเรานี้เรียกว่าโคกขนุน
ครับ เอาละครับและตอนนี้นะฮะเราถึงที่นี่แล้วนาพ่อและนาขวัญ
เป็นนมควายซึ่งเป็นควายบ้านของชาวบ้านที่เลี้ยงกลางทุ่งนาของเรานี่แหละไม่ใช่พันธุ์นมนะคะ
อื ม ครับ
อันนี้เป็นพันธุ์ของชาวบ้านแท้ๆ
โอ้โห ฮะ
แล้วหายากมากยากเพราะยังไง
ครับ
ในควายฝูงหนึ่งต้องมีแม่ที่ท้องถูกไหมคะ แล้วคลอดลูก
อ๋อ
แล้วก็ต้องแบ่งกันให้ลูกดื่มครึ่ง
ครับ อืม
เอามาขายครึ่ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะได้นมควายจากชาวบ้านวันหนึ่งไม่เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นประโยชน์ของนมควายเนี่ยมากกว่านมวัวสองเท่า
ครับครับ